สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปหาจับตั๊กแตนปาตังก้ากันนะครับ กับเชฟสูตรนะครับ
ได้เยอะไหม
เราจะพาเซียนไปนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
มันอยู่แบบนี้
เอาตัวนั้นก่อน
มันอยู่แบบนี้นี่เอง
เอาตัวนี้ก่อน
ด้านด้วยนัดกับแค่ขอบไป
อ๋อนั่นน่ะ
ลูกยังมองไม่เห็น
อืมไปมองอยู่บนดูปลายยอดดึก
ไหนลูก
เปล่าเรามองไม่เห็นไงป้ากบมองเห็น
นั่นแหละ ป้าไม่ หักขา เห็นชัด
อืม
ตั๊กแตนกลางคืนครับเราจะมาดูกันนะครับผม
ตั๊กแตนนะครับ
เจอแล้วครับ
เดี๋ยวดูอีกนะเอาตัวใหญ่ไหมอันตัวเล็ก
นี่
อันนี้น้องเขาตัวเล็ก
เห็นไหมครับตั๊กแตนนะครับผม
น้องตัวเล็กอันนี้
จับยังไงอะทีนี้วิธีจับมันมีวิธีจับยังไง
วิธีจับเหรอ เอามือก็จับตรงนี้ปั๊บ แล้วก็จับตูด
นี่ครับผม
แล้วก็ทำอย่างนี้
ใส่ถุงให้ลูก
ใส่ถุงใส่ถุงอ๋อ
เอาขาดีดออกไหม ถ้าเจ้าขาดีดไม่อยากเจ็บใช่ไหม แล้วก็เอาตัวนี้มันนะ
นี่ครับ
เนี่ย
วิธีจับตั๊กแตนนะครับผม
เอาตัวนี้มันออกเราจะไม่เจ็บนะอันนี้มันเจ็บนะ ถ้ามันถูกนะ หักออกนี่ออกเนี่ย จะไม่เจ็บ เดี๋ยวพาดูอีก
แน่นอน ป่าหญ้าคาแบบนี้ก็มันชอบอยู่ใช่ไหมั
ม นจะอยู่แบบนี้ป่ายะคามันจะเกาะอยู่แบบนี้
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูก่อน ส่วนน้อยถ้ามีต้นที่ว่าที่พูดนะ ถ้ามีต้นอันนี้ส่วนน้อยมันจะอยู่ป่าหญ้าคา
อ๋อ
ถ้าฝนพื้นๆแบบนั้นนะมันจะขึ้น ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหลานี่ชด เจออีกแล้วนะครับ
แล้วเหรอ
ตั๊กแตน
อ๋อ
ให้จับไหม วิธีจับ
นี่วิธีจับ มัดเข้าไป
เจออีกแล้วครับผมเดี๋ยวยายมาจับให้ดูนะครับ
นี่
และถ้าไม่อยากให้เจ็บมือก็ทำอย่างนี้ ถอนนี้ออก
นี่ครับ
แล้วก็ไม่เจ็บมือ แล้วก็ใส่
ใส่ถุง
ปลาตังก้าครับผม
ถุง
อ้าวใส่ถุง ตั๊กแตนปาตังก้านะครับ
วิธีหาตั๊กแตนนะครับผม
มันจะชอบอยู่ต้นอันนี้
ไม่เคยจับ
เยอะแยะ จะบอก
แองไม่ติดครับ อ๋อจะได้บุญนี่
ได้ไหม
จับเลย ปั๊บ
ได้ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ตัวเล็ก
ตัวเล็กไม่เป็นไรให้เรียนรู้ว่ามันอยู่แบบไหนแล้วหนูจับได้ไหมลูก
อืม
เนี่ยจับแล้ว
แล้วเอามีขาดีดมันไหม
ไม่มีครับ
โอ้ไม่มีแล้วขาดีใส่ถุงเลย
ไม่มีคือรัวเหยียบมันแล้วเอาใส่เลย
ใส่ถุง
ตกนะ ลูกกิ้งก่าเวลามันนอนนั้น
ตัวใหญ่กินไก่ใหญ่เลย
มาเอาไปเลย
เวลาจับง่ายนะนั่น
อ๋อจับง่ายเลยจริง
กลางวันไม่ต้องหากิ้งก่าทอดถ้าจะใครชอบกิน
จับเป็น
อ๋อ
กิ้งก่าก็เอา
จับเป็นอย่างจริงกัน
จะจับมันเราเหรอ
ไม่แต่จับเป็น
กิ้งก่า กิ้งก่านอนนะครับนะ
ไอ้ขาวตาดีก็มองตามป้าสิลูก
มันว่า
ตาป้าไม่ใช่ดีมองหาตั๊กแตน
อ๋อลอกคราบ
ใช่เหรอเอานี่ค่ะไหม
นอกคาบมันจะโตไง
อ๋อ
มันจะโตของ
ตั๊กแตนปาตังก้าตัวใหญ่เลย
ให้จับเลยไหม
จับเลย
ไหนอ่ะ
พอจับแล้วก็ทำอย่างนี้มันถึงไม่เจ็บ ถ้างั้นเราจะเจ็บนะอันนี้มันยันมันถีบ ที่ทำไม่ให้มัน อย่างนี้คือเราไม่เจ็บไงนี่เอาอันนี้มันออกก็คือสบายแล้ว
ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์นี้อ่ะที่เขาเอาไปขายกัน
ยังเล็กอยู่นะนี่
ยังเล็กอยู่เหรอไซส์นี้
ใหญ่กว่านี้ก็ยัง
โอ้ ปลาตังก้าตัวใหญ่อีกแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีคู่มันไหม
บางทีมันมีคู่เหรอ
มันจะกอดกันอยู่เดี๋ยว
อ๋อ
ส่งได้เลยนะ จับเลยนะ
จับเลยจับเลย ฟับ
ถ้ามีนี้จะมีอีกนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เห็นยังลูก
อืม
เออตัวเล็กตัวเล็ก จับเลยตัวนี้จับเลย
จับขึ้นอย่างนี้ถ้ามันมีกิ่งอันนี้เดี๋ยวมัน
เนี่ย
อ๋อ
บินไป
บินไหม อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะ
อันนี้อร่อยมันกรอบ
อ๋อ ไม่ชัดเจน โอ้โห นั่นแหละ
ดูกี่ตัวนะ
นู่นอีกตัวเหรอ
ป๊าป๊าจับไว้ตัวนี้
ตัวนี้เอา
มันมีอยู่คู่กันนะถ้ามีสอง
จะคิดจับเลยตัวนี้
ไหน
นั่นตัวนึงนี่ตัวหนึ่ง
เอาจับเลยจะคิดตัวนี้จับเลย
น่ะตัวนายยังเห็นเลย ไหนลูก ได้ไหม
นะครับ
ถ้าสะเทือนเดี๋ยวมันไปนะ รีบจับเอาเลย
จับรถจับ
จับเลย
จับเลยหักขามันนะใส่ถุงไว้นั้นถ้างั้นไม่ได้มันนะ หักขาดีดมันด้วย
หักขาหักขานี่มัน
ถุงขาดนะถ้างั้นไม่ได้กิน
อุ๊ยเจ็บ
แป๊บเดียวมันหลบ นี่ไง
เจอเลยครับนี่ครับ
อ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้เอง บาตังก้า
มันจะหลบ
โอ้มันแอบแล้ว
ยายก็ตาดีมากเลยครับผม
บาตังก้าตัวใหญ่เลย
นี่ครับผม นี่ครับ
ยังอีกเยอะนะถ้าได้แบบนี้ยังเพื่อนมันเยอะอยู่
เพื่อนมันเยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่ยังมีเพื่อนมาอีก
เออ
เดี๋ยวดูให้ดีก่อน ตรงนี้ก็ได้แล้วเมื่อกี้ไปตรงนี้ก็ได้
มันอยู่ที่ต้นขลาดเสือนะครับตั๊กแตนบาตังก้า
เพราะว่าต้นนั้นเป็นยา ไอ้ตัวนี้กำลังถอดปีกเสร็จ
อ๋อกำลังถอดปีกเลยเหรอ
นี่เขาเป็นตัวอ่อนกำลังถอดปีกปีกยังไม่แข็งดีเห็นไหม ปีกเขายังไม่แข็งดี เขาถอดปีกใหม่เขาจะทำ พื้นตัวใหม่ กิ้งก่านั้นเยอะ
เยอะเลยนะกิ้งก่านี่นะ
เยอะเยอะแยะ ไม่อยากทำเขาทุกตัวแล้วเห็นไหม
พลิกตัวทันทีเลย
เดี๋ยวดูเพื่อนอันนี้นะ ถ้าแต่ไม่เป็นมือหมดนะ มันดีดนะเห็นไหม
มันแทงมือ
มันจะดีดมือ
ดีดมือเจ็บหมดเลยนะ
คมเลยนะอันนี้จับดูละเหมือนเข็มเลย ต้องมีอีก เห็นแต่หัวแวบๆบ่าวอย่าเพิ่งไปลูก
ตัวอะไรเลยดุกดิกดุกดิก
เนี่ย ยิ่งเด่น
อยู่ตรงนี้เป้ผมจวนโทษแล้วโทษไม่มาวะ
ว่านี่เราก็เดินเยียบไปเลย
หมอนี่ก็โรงเรียนนี้ก็โรงเรียนนี้ส่งหมอหน้าอยู่ตรงนั้น หัวก็ลำประจำ
เข้าไป หาว่า ก็ไม่บอก
เราเดินเราคบไปดูไฟนี่ครับ
อะไรวะ
อันนี้มันบางแล้วจับบ่อย
อ๋อไอ้นั่นเหยาเว้ย
ตัวเล็กตัวเล็ก
อันนี้ไอ้ตั๊กแตนอะไรก็เรียกนี่
ไหน
นี่
ตั๊กแตนตัวสีน้ำตาลที่มันร้องเสียงเตือนนะ
นี่ตั๊กแตนอะไรนี่แบบนี้เขาเรียกตั๊กแตนขวัญข้าวเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ไอ้แมงมัน
อ๋อแมงมันใช่ไหมนี่เขาเรียกแมงมันนะ
อ๋
อ
ไม่ใช่ตั๊กแตนกินได้เหมือนกันแต่มันตัวเล็ก เอาออกไป จะได้ที่พ่อที่แม่หาว่าทำร้ายวัวเขา
ดูนะดู นี่ผมเห็นที อ๋อ
จับเลย
อย่าทำมือแรงค่อยๆย่องมือเข้าไปแล้วก็จับ ถ้างั้นเจ็บมือหมดอ่ะ อันนี้มันก็อยู่นะถ้าฝนตก
อ๋อ
มันจะอยู่เกาะอันนี้อยู่
อ๋อมันอยู่ข้างบนเลยเหรอ
ถ้าฝนตกนะ
โอ้
นั่นน่ะ
ไหนไหน
นั่นน่ะ
โอ้ใหญ่เลยตัวนี้อื้อหือ
ระวังไอ้ตัวนี้มันเห็นไหมเข็มมัน เห็นไหมลูก อันนี้เข็มมันเจ็บ เจ็บมากเลยเวลาถูก แต่มันกัดนี่ปากกัด ต้องเอาขวดน้ำมาใส่ ไม่ต้องใส่ถุงมัน
เยอะแล้ว
ตัวใหญ่เหรอตัวนี้ก็ โอ้นอนอยู่ตัวใหญ่อีกแล้ว จับเลย
ตั๊กแตนในหัวมันแข็ง
ออกมามันตะเลยนะ
ไปออกแล้วพอแล้ว
ก็ได้ตั๊กแตนมา กี่ตัวได้จ๊ะคิด
ไม่รู้
วันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณสัก30ตัวได้นะได้กบนะ
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 30 32 34 3 38 40ตัวทั้งโคมกัน 41 ตัว้
โอ้ 40โอ 40ตัวนะครับวันนี้
นี่ตัวอ่อนอยู่ไหม
ตัวอ่อนมันค้าไม่ต้องนับ
จะคิดตัดมาโจตัวโตโตโตสักตัวสิ
ตัวใหญ่ยังกับตัวใหญ่นะ
เนี่ยมันโคมกันผัวกับเมียนี่มันจะอยู่งี้เห็นไหม
เออ มันจับคู่แล้ววะ
จับคู่แล้วนะ
อ๋อนี่นะครับไซส์ขนาดนี้เลยโอ้ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ตั๊กแตนปาตังก้านะครับ ในค่ำคืนนี้เราได้มา40ตัว โอ้ โอเคโอเค